สวัสดีครับ มีคนหลายคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมเราน้ำหนักเยอะนะครับหรืออ้วนเนี่ยแล้วมันเหนื่อยนะฮะแล้วจริงๆอ้วนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกับโรคปอดหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะครับในฐานะที่ดูแลคนกลุ่มนี้อยู่นะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ การที่เราอ้วนนะครับมันมีปัญหาทางด้านโรคปอดหลายอย่างมากเลยโดยเฉพาะในทางเดินหายใจของเรานะครับเหตุผล มีหลายประการยกตัวอย่างเช่นการที่เราแบกน้ำหนักตัวไว้เยอะๆนะครับร่างกายของเราเนี่ยมันจำเป็นจะต้องทำงานหนักมากขึ้นมันก็เลยเหนื่อยนะครับคล้ายๆกับเวลาที่ท่านแบกของหนักๆนั่นแหละครับแบกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆสักพักท่านก็จะเหนื่อยถูกไหมครับแต่ถ้าท่านวางน้ำหนักของที่แบกลงนะครับมันก็จะหายเหนื่อยถูกไหมฮะก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราน้ำหนักเยอะๆถ้าเราลดน้ำหนักลงก็หายเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับอันนี้ประการแรกง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ เวลาคนที่เขาอ้วนน้ำหนักเยอะเนี่ยก็จะยิ่งไม่ค่อยออกกำลังกายทำอะไรก็เหนื่อยเขาก็เลยยิ่งไม่อยากจะทำอะไรถูกไหมฮะดังนั้นระบบหัวใจและหลอดเลือดของเขาระบบปอดต่างๆการหายใจของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับการที่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วต้องแบกน้ำหนักเยอะๆไว้เนี่ยก็ยิ่งทำให้เหนื่อยมากกว่าเดิมนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี้คือเป็นสาเหตุง่ายๆแต่มันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะนะครับ คือเวลาที่เราหายใจเนี่ยหน้าอกของเรานะครับมันก็มีไขมันมีอะไรอยู่ข้างบนนะฮะถ้าเรามีหน้าอกที่มีไขมันอยู่หนานะครับหรือหน้าท้องของเราที่ใหญ่มากๆแล้วมันกด นะฮะกดช่องทรวงอกเรากดตรงบริเวณกระบังลมของเราซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้หายใจซึ่งมันเป็นเส้นโค้งอยู่ตรงนี้นะครับถ้าโดนกดแล้วดันขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ตัวปอดของเราเนี่ยโดนอัดโดนบี้ลงถูกไหมครับ เวลามันโดนบี้ลงเนี่ยจากปอดปกตินะครับมันก็คนปกติเนี่ยปอดมันจะควรจะเปิดอยู่ทุกๆส่วนถูกไหมครับการที่มีอะไรมากดมาบี้มันเนี่ยทำให้ปอดบางส่วนโดยเฉพาะส่วนล่างเนี่ยโดนบี้นะฮะโดนบี้มันก็จะไม่เปิดใช้งานเวลาไม่เปิดใช้งานอากาศก็เข้าไปตรงนั้นไม่ได้นะครับเวลาเข้าไปตรงนั้นไม่ได้สิ่งที่ท่านเป็นก็คือเวลาท่านหายใจอะครับ ก็เหมือนท่านหายใจอยู่แค่ครึ่งปอดท่านไม่ได้หายใจเต็มปอดก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่ถูกไหมครับมันหายใจลำบากนะฮะถ้าท่านจะหายใจให้เต็มปอดท่านก็ต้องออกแรงมากขึ้นเพื่อที่จะเปิดแล้วก็ดันเอาพวก ไขมันดันเอาพวกพุงที่กดอยู่ดันเอาพวกทรวงอกที่มีน้ำหนักเยอะๆให้มันออกขยายตัวออกไปนะครับเวลาทำแบบนี้มันต้องใช้แรงดังนั้นก็จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นกว่าปกติอีกต่างหากนะฮะ การที่มีไขมันอยู่ตามที่ต่างๆโดยเฉพาะในทางเดินหายใจในช่องคอต่างๆนะครับไขมันพวกนี้มันก็ก่อให้เกิดการอักเสบได้นะครับอักเสบได้นะดังนั้นคนพวกนี้ก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างเช่นการอักเสบต่างๆเป็นได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับและหลอดลมนะครับเวลาที่เราโดนกดโดนบี้จากหลายๆทางเนี่ยหลอดลมข้างในโดยเฉพาะหลอดลมฝอยที่ปลายปอดเนี่ยมันจะเล็กลงเวลามันเล็กลงเนี่ยนะครับอะไรไปกระตุ้นมันนิดนึงเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับตรงนี้เราจะเรียกว่า airway hyperresponsiveness นะครับ airway ก็คือเป็นทางเดินหายใจของเรานะครับ hyper ก็คือมากขึ้น response ก็คือตอบสนองมากขึ้นก็คือไวต่อการตอบสนองไวเกินปกตินั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเราหายใจ ฝุ่นหายใจเอากลิ่นน้ำหอมกลิ่นอะไรฉุนๆหรือแม้แต่กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิบางวันชื้นบางวันไม่ชื้นบางวันร้อนบางวันหนาวอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการหายใจที่หอบเหนื่อยผิดปกติได้นะครับ ว่าเวลามันหายใจหอบเหนื่อยผิดปกติท่านก็จะมีปัญหานะฮะเพราะว่าทางเดินหายใจของท่านเล็กอยู่แล้วการกระตุ้นนิดนึงมันก็ปิดไปเลยนะครับท่านก็จะมีปัญหาบางคนก็จะมีเสมหะที่ค้างอยู่ข้างในเพราะว่าการที่ท่านหายใจเข้าได้บางครั้งมันเข้าได้แต่ลมออกมาไม่ได้นะฮะหรือเสมหะที่ผลิตทุกคนต้องผลิตเสมหะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าผลิตแล้วมันออกมาไม่ได้ท่านก็จะเหมือนมีเสมหะอยู่ตลอดเวลาจะรู้สึกแน่นข้างในตลอดเวลายิ่งทำให้มีปัญหาอยู่อีกนะครับ นอกจากนี้ในคนที่อ้วนมากๆนะครับแล้วเป็นโรคหอบหืดหรือแอสมาด้วยเนี่ยก็จะยิ่งหนักกว่าคนอื่นเขาเพื่อนนะครับ เพราะว่าอะไรข้อแรกก็คือเรามีหลอดลมที่มันไวเกินอยู่แล้วเวลามีอะไรไปกระตุ้นมันก็ยิ่งไวขึ้นไปกว่าเดิมถูกไหมครับอันที่2ก็คือเวลาที่เรารักษาโรคหอบหืดเนี่ยเราจะต้องมีการพ่นยานะฮะเพื่อที่จะขยายหลอดลมเพื่อให้ลดการอักเสบในหลอดลมแต่เนื่องจากทางเดินหายใจส่วนล่างส่วนฝอยๆตรงปลายปอดเนี่ยมันตีบแคบปิดไปนะครับยาก็เข้าไปไม่ถึงถูกไหมครับ พอยาเข้าไปไม่ถึงปุ๊บอ้าวมันก็ไม่ได้ผลสิครับยาที่พ่นไปมันก็ไปไม่ถึงสักทีดังนั้นท่านก็จะยิ่งมีอาการหอบง่ายกว่าคนทั่วๆไปเยอะเลยนะครับนอกเหนือจากนี้การอักเสบบริเวณทางเดินหายใจก็ยิ่งทำให้ท่านมีอาการหอบกำเริบได้ง่ายขึ้นดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่อ้วนนะครับเวลาเป็นโรคหอบหืดเนี่ยจะคุมได้ยากมากด้วยนะครับจำเป็นจะต้องลดความอ้วนให้ดีเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะยิ่งมีปัญหานะครับแล้วคนที่อ้วนๆคุมหอบยากๆสิ่งที่เขาทำต่อไปคืออะไรครับ กินสเตียรอยด์เพรดนิโซโลนหรือเพรดนิโซนต่างๆเพื่อที่จะลดการอักเสบแต่ เพราะว่าเขามีอาการหอบกำเริบบ่อยเขาเลยต้องใช้สเตียรอยด์ปริมาณมากขึ้นเพื่อที่จะคุมการกำเริบของเขาปัญหาอยู่ตรงนี้ครับสเตียรอยด์มันทำให้ยิ่งอ้วนขึ้นทำให้น้ำหนักยิ่งเพิ่มขึ้นท่านก็ยิ่งลดไม่ได้สักทีดังนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่ามันวนเป็นวงจรอยู่เลยนะครับมีโรคอ้วนมีการอักเสบบ่อยหอบกำเริบท่านต้องกินเพรดนิโซโลนกินเสร็จปุ๊บท่านก็ยิ่งอ้วนอ้วนก็ยิ่งหอบหอบก็ยิ่งอ้วนมันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับท่านจะต้องตัดวงจรสักที่หนึ่งก็คือจะต้องลดความอ้วนให้ได้นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทีนี้ นอกเหนือจากนี้คือคนที่อ้วนเนี่ยก็จะมีไขมันอยู่ตามบริเวณต่างๆเช่นช่องคออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทำให้เวลาที่เขานอนเนี่ยจะมีการหยุดหายใจในเวลานอนได้นะครับเพราะว่ามันช่องคอเนี่ยคนปกติก็ควรจะเปิดไว้ตลอดเวลาแต่ถ้ามีอะไรมาทำให้มันตีบแคบเช่นมีไขมันอยู่รอบๆตรงนี้มันตีบแคบลงเวลานอนแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อมันหย่อนคลายรูพวกเนี้ยรูทางเดินหายใจของเราก็จะปิดไปนะถ้าทำให้เขาหยุดหายใจในเวลากลางคืนตรงนี้เนี่ยก็อันตรายอีกนะครับเพราะว่า จะยิ่งทำให้โรคของเขากำเริบง่ายโรคหอบโรคเหนื่อยของเขากำเริบได้ง่ายนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่เพียงแค่นั้นนะครับไม่ใช่แค่ทางเดินหายใจทั้งส่วนบนอุดกั้นมันยังมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาหายใจได้น้อยลงนะครับ หายใจได้น้อยลง อย่างที่ผมบอกเวลาที่เขาตื่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยปอดส่วนล่างมาโดนบี้ไปทำให้ลมเข้าไปก็เข้าไปยากอยู่แล้ว เขาก็หายใจได้น้อยลง เหมือนกับหายใจอยู่แค่ครึ่งปอดประมาณนั้น ในตอนที่เขานอนเนี่ยยิ่งหายใจน้อยลงไปกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าคนเราปกติเวลานอนควรจะต้องพักผ่อนถูกไหมครับ การที่พักผ่อนก็แปลว่าการหายใจของเราจะต้องช้าลง ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนที่เราตื่นเราหายใจได้น้อยอยู่แล้ว ตอนที่เราหลับก็ยิ่งหายใจได้น้อยลงไปกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็จะมี 2 ปัญหาหลักๆเลยนะครับ ปัญหาแรกก็คือ obstructive sleep apnea หมายความว่าทางเดินหายใจส่วนบนอุดกั้น อาจจะมีกรนอาจจะมีหยุดหายใจด้วยการอุดกั้น อันที่ 2 คือนอกเหนือจากภาวะนี้แล้วเขายังหายใจได้น้อยกว่าปกติ ที่เราเรียกว่า obesity hypoventilation syndrome obesity แปลว่าอ้วนนะครับ hypo แปลว่าน้อย ventilation แปลว่าการระบายอากาศนะ syndrome ก็เป็นกลุ่มอาการโรค obesity hypoventilation syndrome ก็แปลว่ามีความอ้วนซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหายใจได้น้อยลงในขณะหลับนั่นเองนะครับ พวกนี้ก็จะมีปัญหาเลยตื่นมาก็จะมีอ่อนเพลียปวดหัวยิ่งเหนื่อยง่ายระหว่างวันหอบก็กำเริบบ่อยนะครับ obesity hypoventilation syndrome จริงๆ มันก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ถ้าในทางการแพทย์ก็รู้จักกันดีในโรคที่เรียกว่า Pickwickian syndrome Pickwickian นี่ก็เป็นตัวละครในหนังสมัยก่อนนะครับของผมคิดว่าของอังกฤษนะครับ ตัวเขาจะอ้วนๆกลมๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นที่มาของชื่อโรคตัวเนี้ยนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเรามีโรคอ้วนมากๆเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างเลยนะครับในระบบของทางเดินหายใจ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับว่ามันมีโรคหัวใจเพิ่มขึ้น โรคการเต้นผิดปกติหัวใจเพิ่มขึ้นอีกต่างหากโรคเบาหวานนะครับ โรคที่เกิด เส้นเลือดสมองอุดตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปวดข้อปวดเข่าปวดเอวปวดสะโพกปวดหลังนะครับ อีกหลายอย่างตามมานะครับ นี่ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับดังนั้นผมพูดถึงแค่โรคทางเดินหายใจแล้วก็โรคปอดเท่านั้น ท่านจะเห็นว่ามันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ที่สำคัญแค่ลดน้ำหนักมาได้นิดเดียวเนี่ยอาการเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นนะฮะดังนั้นเราจำเป็นจะต้อง ดูแลคนกลุ่มนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักนะครับ การลดน้ำหนักมันยากนะครับ ผมบอกไว้เลยมันพูดง่ายแต่ทำยากมาก แต่ท่านจะต้องมีวินัยในการทำเพราะว่าอะไร ผมบอกอย่างนี้เพราะว่ามันมีคนที่อ้วนมากๆ จนกระทั่ง จำเป็นจะต้องใช้เครนยกออกจากบ้านนะครับ คือเดินไม่ได้นะครับ แล้วคนเหล่านี้ มีสามารถที่จะลดน้ำหนักจนกระทั่งเป็นคนปกติได้มาแล้วนะครับ คิดดูถ้าท่านอ้วนยังไม่ขนาดนั้นน่ะ ยังไงท่านก็สามารถทำได้แน่นอน เพราะว่าคนที่เขาอ้วนขนาดที่จะต้องเอารถเครนแบกออกจากบ้านเนี่ยนะครับ หรือว่าต้องเอาคน 4-5 คนมาหามออกไปจากห้องเนี่ยครับ เขายังสามารถทำได้เลยทั้งๆที่เขาเดินไม่ได้นะครับเขาเดินไม่ได้เพราะว่าตัวเขาหนักเกินไปเขาปวดเข่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยทำนิดนึงก็เหนื่อยวันๆเอาแต่กินแล้วก็นอนนะฮะเขายังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลย ดังนั้นถ้าท่านยังไม่หนักถึงขั้นเขาเนี่ยยังไงท่านก็ทำได้ขึ้นอยู่กับท่านตั้งใจจะทำมันแค่ไหนนะครับโอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ